เอาละครับคุณผู้ฟัง เขมรเล่นไม่ซื่อ ขุดเขื่อน รุกทะเลตราด อ้างกันคลื่น แต่แฝงยึดดินแดน ถอดทัพเรือไทยส่องจับตาแผนสกปรก มีแววกัมพูชาสร้างเกาะเทียมบังหน้า หวังฮุบขุมทรัพย์น้ำมันอ่าวไทย งานนี้ไทยจะยอมหรือจะยิง ซึ่งกัมพูชาเองก็กำลังเล่นเกมเสี่ยงสุดๆ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 2569 ทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ ทางรถไฟสายมรณะ เขาได้เอาคลิปวิดีโอหลักฐานชิ้นสำคัญออกมาแฉ โดยคลิปนี้เผยให้เห็นภาพเครื่องจักรหนักของฝั่งเขมร ที่กำลังขุดตักดินทำแนวเขื่อนกันคลื่น บริเวณใกล้กับหลักเขตที่ 73 หรือ BP 73 ที่บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ซึ่งประเด็นดราม่ามันอยู่ตรงนี้ครับ คือแทนที่เขาจะสร้างเขื่อนขนานไปกับฝั่งเพื่อกันคลื่นตามหลักวิชาการปกติ พี่แกเล่นสร้างเป็นแนวยาว ยื่นตั้งฉากออกมากลางทะเล มุ่งหน้าเข้าหาฝั่งไทยหน้าตาเฉยเลย ซึ่งนักวิชาการบ้านเราเห็นแล้วร้องเลย บอกว่าทำแบบนี้ไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แถมยังจะซวยหนักด้วย เพราะกระแสน้ำจะเปลี่ยนทิศ พุ่งเข้ากัดเซาะแผ่นดินไทย ซึ่งที่แสบไปกว่านั้นคือกลิ่นตุๆของแผนการสร้างแล้วทิ้ง คือทำทีเป็นสร้างไม่เสร็จ อ้างว่าทางขาดเครื่องจักรเข้าไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไอ้กองหินกองทรายนั้นไว้กลางทะเลเลย ให้กลายเป็นเกาะถาวร เพื่อใช้เป็นฐานอ้างสิทธิ์ยึดน่านน้ำเราในอนาคตซะอย่างนั้น แล้วผมต้องบอกเลยว่างานนี้กองทัพเรือไทยเราจับตามองตาไม่กระพริบครับ เพราะว่าไอ้ที่ขุดๆกันอยู่นี่จะมาไม้ไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้าถามว่าเขมรเกิดทำสำเร็จจนเกิดเกาะถาวรกลางทะเล เราจะเสียเปรียบและเสียสมบัติชาติไปตลอดกาลจริงไหมเนี่ย ผมบอกเลยว่าจริงครับ เพราะในทางกฎหมายทะเล ถ้าไอ้สิ่งปลูกสร้างนี้มันถูกทำให้กลายเป็นแผ่นดินถาวร หรือที่เขาพยายามจะอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของท่าเรือ ตามกฎหมาย UNCLOS มาตรา 11 กัมพูชาจะใช้ปลายสุดของเขื่อนนี้ เป็นจุดเริ่มในการลากเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลทันที ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ คือเส้นเขตแดนทางทะเลของไทยจะถูกเบียดให้ร่นเข้ามาหาฝั่งตราด พื้นที่ในทะเลอ่าวไทยที่เราควรจะได้จะหายไปเป็นพันๆไร่ และที่สำคัญที่สุดคือขุมทรัพย์พลังงานครับ ใต้ทะเลตรงนั้นมันมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมูลค่ามหาศาล มันพื้นที่ OCA ถ้าเส้นเขตแดนเปลี่ยนปุ๊บ สัดส่วนที่เราควรจะได้แบ่งปันผลประโยชน์ก็จะลดฮวบ หรืออาจจะเสียไปให้เขาฟรีๆเลย นี่คือการปล้นทรัพยากรชัดๆครับ แล้วที่นักวิชาการบอกว่าขุดไปก็ไม่ช่วยกันคลื่นให้ไทย แต่เขายังทำ ถามว่านี่มันคือแผนรบ หรือการยึดที่แบบเนียนๆไหมเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเป็นคนดีๆ เขาคงไม่ทำอะไรที่มันไร้ประโยชน์ และทำร้ายกันแบบนี้ การที่นักวิชาการไทยเราออกมาตะโกนปาวๆว่า เฮ้ย สร้างแบบนี้บ้านฉันพังนะเว้ย แต่ทางนู้นกลับทำหูทวนลม แล้วเดินหน้าขุดต่ออย่างไม่สะทกสะท้าน มันแปลได้อย่างเดียวครับว่าเป้าหมายจริงๆ ไม่ใช่เรื่องกันคลื่น แต่เป็นเรื่องความมั่นคงและการยึดพื้นที่ เพราะอะไร เพราะนี่คือยุทธวิธีการสร้างความจริงทางกายภาพครับ เขาต้องการสร้างสิ่งปลูกสร้างให้มันมีอยู่จริงให้เห็นคาตา เพื่อใช้เป็นอำนาจต่อรอง พอมีแผ่นดินงอกออกไป เขาก็เอาทหารมาวาง เอาป้อมยามมาตั้ง หรือเอาเรดาร์มาติด ทำให้เขาสามารถส่องดูความเคลื่อนไหวของฐานทัพเรือไทยที่บ้านหาดเล็กได้ถนัดขึ้น นี่มันคือวาระซ่อนเร้นทางทหารชัดๆ ที่เอาเรื่องวิศวกรรมมาบังหน้า เป็นการขยายดินแดนรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้รถถังวิ่งเข้ามา แต่ใช้รถแบ็คโฮค่อยๆ ตักดินรุกเข้ามาทีละนิด
แล้วถ้ามันอ้างว่าทางขาด รถเข้าไม่ได้ แล้วทิ้งงานให้เป็นเกาะ งานนี้บอกเลยว่ากองทัพเรือไทยเราก็ไม่ยอมหรอกครับ ซึ่งทางกองทัพเรือไทยเรามองว่านี่คือภัยคุกคามความมั่นคงระดับสูงสุด เพราะมันไม่ใช่แค่สิ่งกีดขวาง แต่มันคือการละเมิดอธิปไตยแบบจะแจ้ง ซึ่งถ้าปล่อยให้มันสร้างรุกล้ำแบบนี้ต่อไป แผ่นดินตราดจะหายจริง หายเร็ว และหายถาวร อธิบายง่ายๆ คือปกติธรรมชาติของชายฝั่งแถวนั้น กระแสน้ำจะพัดพาเอาทรายจากฝั่งกัมพูชาขึ้นมาเติมให้ฝั่งไทย แต่พอมีไอ้เขื่อนนี้ยื่นขวางออกมาแบบตั้งฉาก มันทำหน้าที่เหมือนกำแพงดักทราย ทรายที่ควรจะไหลมาเติมบ้านเราก็ไปกองติดอยู่ที่ฝั่งมันหมด ทำให้ฝั่งมันมีแผ่นดินงอกเพิ่มขึ้นฟรีๆ ส่วนฝั่งไทยที่พอไม่มีทรายใหม่มาเติม แถมไอ้เขื่อนนี้ยังทำให้คลื่นกระแทกแล้วสะท้อนกลับ เปลี่ยนทิศทางน้ำให้พุ่งเข้าใส่ฝั่งไทยแรงกว่าเดิม ผลก็คือการกัดเซาะรุนแรงครับ แผ่นดินตรงฐานทัพเรือ และบ้านชาวบ้านที่หาดเล็กจะถูกน้ำกินหายไปเรื่อยๆ ในอัตราเร่ง ถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยหลักเขตแดนอาจจะไปอยู่ในทะเล แล้วไทยเราก็ต้องเสียดินแดนทางบกเพิ่มอีก ถ้าถามว่าไทยควรใช้ยาแรงปิดด่านยาวๆ เลยดีไหม เพื่อบีบให้มันรื้อทิ้ง ก็อย่างที่หลายคนทราบครับ ว่ามูลค่าการค้าชายแดนด่านคลองใหญ่บ้านหาดเล็กเนี่ย ปีๆ หนึ่งปาเข้าไป 29,000 ล้านบาท สินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมันเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้างที่กัมพูชาใช้สร้างบ้านสร้างเมือง ส่วนใหญ่ก็ขนจากฝั่งไทยเรานี่แหละข้ามไป โดยเฉพาะจังหวัดเกาะกงและสีหนุวิลล์ ถ้าไม่มีของจากไทย เขาชะงักแน่นอน คือถ้าไทยประกาศปิดด่านถาวรเลยเนี่ยครับ รับรองว่าทางนู้นดิ้นพล่านแน่นอน เพราะลำพังแค่ปิดด่านชั่วคราว ตอนนี้กัมพูชายังแทบเอาไม่รอด งานนี้ถ้าปิดถาวร รับรองว่าเศรษฐกิจเขาจะพังพินาศทันที นี่คืออำนาจต่อรองที่เรามีอยู่ในมือ ในเมื่อเขาเล่นแง่สร้างเขื่อน เราควรสร้างกำแพงกั้นคลื่นของเราประกบตีน้ำกลับไป หรือสร้างอะไรใส่คืนบ้าง ในทางอารมณ์ก็อยากจะเชียร์ให้สร้างเลยครับ เอาให้ใหญ่กว่า ยาวกว่า แต่ในทางยุทธศาสตร์ ถ้าเราบ้าจี้ไปสร้างแข่งกัน มันจะกลายเป็นว่าเรายอมรับกติกาโจรของเขา แล้วต่างฝ่ายต่างสร้าง แข่งกันถมทะเล สุดท้ายชายฝั่งพังพินาศทั้งคู่ และอาจจะกลายเป็นข้ออ้างให้เขายิ่งรุกคืบเข้ามาอีก สิ่งที่ไทยควรทำคือการสร้างสิ่งปลูกสร้างทางยุทธศาสตร์บนฝั่ง เช่น การเสริมความแข็งแกร่งของฐานทัพเรือ ฐานปืนใหญ่ หรือหอตรวจการที่ทันสมัยที่สุดประชิดชายแดนคืนบ้าง ให้เขารู้ว่ามองอยู่นะ ขยับอีกนิดเดียวโดนแน่ ส่วนเรื่องการสร้างเขื่อนประกบในน้ำเพื่อตีน้ำกลับ อาจจะไม่คุ้มเสีย เพราะจะกลายเป็นการทำลายธรรมชาติบ้านเราเอง แล้วถ้าถามว่าความเงียบของหน่วยงานความมั่นคงไทย เป็นเพราะเกรงใจจนเปิดช่องให้เขารุกคืบหรือเปล่า ต้องยอมรับตรงๆ ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีวัฒนธรรมการทูตแบบถนอมน้ำใจมากเกินไปหน่อย กลัวกระทบความสัมพันธ์ กลัวค้าขายไม่ได้ กลัวนั่น กลัวนี่ จนเขมรเขาก็ได้ใจ คิดว่าไทยไม่กล้าหรอก เขาก็เลยค่อยๆ รุก ค่อยๆ ตอดทีละนิด แล้วไอ้กรณีเกาะของฮุนมาเน็ตคือบทพิสูจน์เลยว่า ความเกรงใจคือหายนะ เพราะถ้าเรายังมัวแต่เกรงใจ เราจะเสียอธิปไตยไปเรื่อยๆ ความเงียบของเราจะถูกเขาตีความว่าเป็นความอ่อนแอครับ ดังนั้นจากนี้ไปต้องเลิกเกรงใจ ต้องโวยวาย ต้องประท้วง ต้องแสดงท่าทีขึงขังบ้าง
แล้วถ้าไอ้กองหินนี้กลายเป็นเกาะเทียมของกัมพูชา ที่จะเอามาอ้างขยายเขตทะเลเพื่อกินแหล่งน้ำมันเราไหมเนี่ย ว่ากันตามกฎหมายระหว่างประเทศจริงๆ เกาะเทียมไม่มีสิทธิ์สร้างน่านน้ำของตัวเองครับ เพราะในมาตรา 60 เขียนไว้ชัดเจนว่าเกาะเทียมไม่ใช่เกาะ ไม่มีทะเลอาณาเขต ไม่ส่งผลต่อการแบ่งเขตแดน แต่ว่าความน่ากลัวมันอยู่ที่เล่ห์เหลี่ยมของเขมรครับ เขาจะไม่เรียกมันว่าเกาะเทียม แต่เขาจะพยายามแถว่ามันเป็นส่วนยื่นของท่าเรือตามมาตรา 11 ซึ่งถ้าเขาแถสำเร็จหรือเราเผลอไปยอมรับโดยไม่คัดค้านเนี่ย ไอ้กองหินนี้จะกลายเป็นจุดอ้างอิงทางกฎหมายได้เลย แล้วเขาก็จะลากเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะกินพื้นที่แหล่งน้ำมันของเราไปด้วย ดังนั้น ไทยเราต้องยืนกรานว่านี่คือสิ่งผิดกฎหมาย เป็นแค่ขยะคอนกรีตกลางทะเล ไม่ใช่ท่าเรือ ไม่ใช่เกาะ และไม่มีค่าทางกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น ห้ามยอมรับแม้แต่นิดเดียวครับ แล้วถ้าถามว่าเราเอาคลิปหลักฐานไปฟ้องศาลโลกหรือประจานในอาเซียนว่ามันสร้างแล้วทิ้งผิดข้อตกลงไหมเนี่ย บอกเลยว่าเราทำได้และต้องรีบทำเลยครับ อย่างคลิปวิดีโอจากเพจต่างๆ ที่เห็นการขุด การถมและสภาพที่ถูกทิ้งร้างเนี่ย นี่มันคือหลักฐานชั้นดีที่มัดตัวว่ากัมพูชาทำผิดหลักการความสุจริตใจในการเจรจา เขากำลังละเมิดข้อตกลงชายแดน และละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องการไม่ก่อความเสียหายข้ามพรมแดนเลย ไทยเราสามารถยกระดับเรื่องนี้ร้องเรียนไปที่อาเซียน ในฐานะที่เขมรทำตัวเป็นนักเลง หรือถ้าคุยไม่รู้เรื่องจริงๆ ก็ต้องเตรียมข้อมูลไปสู้กันในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ อีกรอบ เพื่อแฉให้ชาวโลกเห็นพฤติกรรมสร้างแล้วทิ้ง ว่านี่คือแผนการร้ายที่จงใจละเมิดอธิปไตยไทย จะมาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ เพราะหลักฐานมันคาตาขนาดนี้ ส่วนถ้าการคุยดีๆ ไม่รู้เรื่อง กองทัพเรือควรเอาเรือรบไปจอดขวางหน้าบ้านมันเลยไหม นาทีนี้ผมคิดว่าก็ควรนะครับ คือการทูตที่ปราศจากกำลังทหารหนุนหลังก็เหมือนเสือกระดาษ ถ้าพูดดีๆ แล้วไม่ฟัง ส่งหนังสือประท้วงแล้วเงียบ ก็ต้องเจอกับการทูตเรือปืนของยุคใหม่ กองทัพเรือไทยควรทำการส่งเรือรบสมรรถนะสูงเข้าไปเฝ้าในพิกัดที่ใกล้เคียงที่สุด แต่อยู่ในน่านน้ำเรา เอาให้เขาเห็นปืนเรือหันไปทางนู้น ให้รู้ว่าเราพร้อมซัดทุกเมื่อ ถ้าล้ำเส้นเข้ามาอาจจะโดนแสนยานุภาพครับ สุดท้ายเหตุการณ์ที่หลักเขตที่ 73 นี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือเรื่องของบ้านเราที่กำลังถูกเพื่อนบ้านงัดรั่วเข้ามา หวังจะขโมยทั้งที่ดินและทรัพยากรไปต่อหน้าต่อตา การที่เขายังเดินหน้าขุดทั้งที่โดนท้วงติง มันแสดงให้เห็นเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ชัดเจนครับ วันนี้เราต้องเลิกโลกสวย เลิกเกรงใจ แล้วหันมาสนับสนุนให้กองทัพเรือและรัฐบาลใช้ยาแรงจัดการขั้นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง หรือการเอากำลังพลไปกดดัน เพราะถ้าเราถอยวันนี้ ลูกหลานเราอาจจะไม่มีแผ่นดินตราดให้อยู่ และไม่มีน้ำมันในอ่าวไทยให้ใช้ จำไว้เลยครับว่าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่ใช่เขมรจริงๆ แต่คนไทยอย่างเราก็ต้องไม่หมูให้ใครมาเคี้ยวง่ายๆ เหมือนกัน